โอ้ก็จริงๆผมก็เด็ก เก้าสิบ โตมาจากยุคนั้นเลย ไม่เคยคิดครับว่า Grammy กับ อาร์ เอส จะจับมือกันได้ มาสร้างโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับคนที่เกิดในยุค เก้าสิบ ไม่เคยคิดเลย ซึ่งตื่นเต้นมากครับว่าโอ้มันจะเป็นไปได้ แล้วโอกาสอย่างนี้ไม่ได้มาบ่อยๆ ก็อยากจะเข้าไปเป็นหนึ่งในบริษัทที่ช่วยสนับสนุนโปรเจกต์ดีๆแบบนี้ ให้เกิดขึ้นมาให้กับประเทศไทย เป็นสิ่งที่เรา relate ได้เพราะเราก็อยู่ในยุค เก้าสิบ ที่สำคัญคือจะอยู่ในคอนเสิร์ตเดียวที่จะเห็นศิลปินที่เราชื่นชอบทั้งสองฝั่งเนี่ยมารวมมาเต้นมาร้องพร้อมกันได้ ก็น่าจะเป็นโปรเจกต์แห่งประวัติศาสตร์ ก็เลยอยากจะเป็นหนึ่งในบริษัทที่ร่วมกันสนับสนุนโปรเจกต์ที่นานๆทีในศตวรรษหนึ่งนานๆทีในประวัติศาสตร์เนี่ยจะเกิดขึ้นมาได้นะครับ ก็อย่างแรกเลยครับ ความทรงจำเก่าๆกลับมา เห็นศิลปินที่เราชื่นชอบจากทั้งสองฝั่งมาอยู่ในที่เดียวกัน มาโจ๊กกัน มาเล่นตลกกัน มาล้อกันนะครับมาเล่าถึงประวัติศาสตร์ต่างๆ ความทรงจำเก่าๆ ความทรงจำดีๆก็ก็กลับมา ก็อยากจะให้เกิดเร็วๆครับ ให้ทุกคนได้มาสนุกกัน ได้ย้อนวัย ย้อนความทรงจำดีๆ ความรู้สึกดีๆเก่าๆ จะได้กลับมาให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ โอ้จริงๆเยอะมาก แทบจะฟังเพลงของทุกๆศิลปินที่มาวันเปิดตัว งานในวันนั้น ไม่ว่าจะเป็นโอ้ทั้ง ดี ทู บี นะครับทั้งพี่ดังพันกร พี่ออฟปองศักดิ์ทั้งฝั่งของลีเดีย พี่โจ๊กโซคูลทั้งพี่ฟลุกไอน้ำทั้งพี่แคทยาอิงลิชนะครับทั้งพี่ทาทายังพี่มอสปฏิภาณทั้งพี่เต๋าสมชายโอ้เยอะมากครับแทบจะฟังศิลปินพี่ๆทุกท่านมาหมดแล้ว แต่ยังไม่เคยเห็นมามาร่วมกันในเวทีเดียวนะครับอยากอยากจะเห็นเหมือนกันว่าปรากฏการณ์นี้จะออกมาเป็นยังไง จริงๆ Bitkub อยากจะสนับสนุนทุกๆโครงการที่เป็นโครงการแห่งประวัติศาสตร์ของประเทศไทย อยากจะให้เกิดสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ เกิดขึ้นในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นปีที่แล้วที่เราก็ร่วมนะครับสนับสนุนโครงการ The Match ที่นานๆทีในรอบร้อยกว่าปีเนี่ยแมนยูลิเวอร์พูลจะมาเตะกันนอกอังกฤษได้ ครั้งนี้ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับโอ้โหไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่า อาร์ เอส กับ Grammy จะมาจัดคอนเสิร์ตร่วมกันได้ แล้วในเมื่อเราเป็นเทคโนโลยี company เราก็หวังว่าจะมี การเอาเทคโนโลยีใหม่ๆมาประยุกต์ใช้ให้กับทุกคนในสังคมเราจะได้ปรับตัวไปกับโลกอนาคตได้ อยากจะฝากถึงแฟนคลับนะครับทั้งฝั่งของ อาร์ เอส แล้วก็ Grammy ว่านานๆทีโปรเจกต์ระดับประวัติศาสตร์อย่างนี้จะเกิดขึ้นมาได้ แล้วการเตรียมงานเนี่ยก็ไม่ได้เตรียมงานแบบไม่กี่เดือนล่วงหน้า เป็นหลายปีล่วงหน้านะครับกว่าจะเกิดงานนี้ได้จริงๆ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนมาร่วมย้อนความทรงจำดีๆนะครับยุค เก้าสิบ ยุคที่มีเทป มี ซี ดี Sony Walkman นะครับแล้วพบกันนะครับวัยรุ่นยุค เก้าสิบ แล้วก็ยุค วาย ทู เค แล้วเจอกันครับ